เอาเลยเขากระโดดเลยกระโดด
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ทิ้งเลย
เฮ้ยทำไมรู้สึกว่ามันมันมันเหมือนมันอ้าว เกือบมีคนโดนทิ้งไว้เยอะ
อืมภาพเลยนะ
เฮ้ย ทำไมรักคนน่ารักที่บอกเขาไม่เป็น
อ๋ออ๋อมืดแล้ว อ๋ออ๋อ
มันต้องเปลี่ยน
ถ้ารถหยุดพวกกูแย่แน่
ไอ้พวกกูปลอดภัย
ถ้ามันหยุดนะ
ทำไมรู้สึกดีเลย
กลัวแย่แล้วอ่ะ
รถ
ไอ้เหี้ยรถโคตรกับพริบเลย
ก็เราไม่สมควรจะขึ้นมาที่นี่วะ
เฮ้ยนั่นไงใครอยากเห็น
กลัวมึงแย่แล้วอ่ะ
อย่าเปิดนะ
โอ้ไม่
เหี้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมผมเป็นคนเล่ร่อนครับ
สวัสดีครับ
โอ้ยไฟกูยังจับ
กลัวไม่เซฟ
เรียนรู้อย่างนี้
โอ้ยเหี้ย
ใช่เขากลัว
คนเรียนเรียนหยุดเวลาไม่ได้อะ
ตอนนี้ใครยังมีที่อยู่บ้าง
ศูนย์พันแล้วนี่ไงประตูเปิดเลย
เฮ้ยเฮ้ยทำไมมันเปิด
เข้าไปเลยนี่ไง เฮ้ยเช้าพอดี
ไอ้เหี้ย
อ่า หมด
หมดเหี้ย
หมดตี
ว่า
ไอ้เมื่อเมื่อ
มันไม่ควรจะขึ้นมาตั้งแต่แรกแล้วเว้ยเฮีย
เมื่อ